เป็นข้าราชการนั้นสำคัญที่สุดคือต้องมีความสุจริต กล่าวคือต้องทำแต่สิ่งที่ดีที่ถูกต้อง พูดแต่สิ่งที่ดีที่เหมาะสม และคิดแต่สิ่งที่ดีที่เป็นธรรม จึงขอให้ข้าราชการทุกคนปลูกฝังอบรมคุณธรรมข้อนี้ให้เจริญงอกงาม พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จบข่าว เพ็ญศิลป์สงเนียมบรรณาธิการข่าว คณิษฐายิ้มดีและอรัญญาชมชื่น อ่าน
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย บุญ ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมาไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สะดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย บุญ ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมาไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สะดุดี วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการตอบปัญหาการเกษตร ดำเนินรายการโดยอาจารย์สว่างตะเลิงคพันธ์
ประวิทย์กรุ๊ปขอแนะนำ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก มีให้เลือกใช้หลายสูตร ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก ปุ๋ยคุณภาพดีที่เกษตรกรมั่นใจ สินค้าคุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป
เพราะเราเชื่อว่าผืนดินนี้คือขุมทรัพย์อันล้ำค่าของชีวิต
มันจะร้อนจะหนาวเราก็จะสู้อย่างเดียวนะถ้าเห็นข้าวเขียวชอุ่มเราก็ชื่นใจ
สวนส้มคือชีวิตของคุณพ่อ คุณพ่อสร้างอนาคตและส่งต่อให้กับลูกหลานรุ่นต่อๆไป
ทุกลมหายใจของผมคือกาแฟครับสร้างชีวิตใหม่ให้กับพวกเราครับผม
ปุ๋ยไข่มุก อัญมณีของเกษตรกรไทย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก
โอ้ยอารมณ์ดีเนาะลุง
กันซ่อมอคอเขาขึ้นความสุขมาให้เขาก็เลยอารมณ์ดีนี่ล่ะ
ไผล่ะลุง
ซ่อมอคอกันสู้มีเคนสุดสารคุ้มหยาในไฮอ้อย เป็นสารใหม่ทะเบียนใหม่จากญี่ปุ่นฉีดพ่นได้ทั้งอ้อยปลูกไม้อ้อยต่อสิดินเปียกดินแห้งฉีดได้บ่ต้องล่อฝน คุ้มวัชพืชได้ทั้งใบแคบใบกว้างโดนก็3 เดือน
เศร้าให้อ้อยก็เลยมีความสุขแมนบอ
แม่นแล้วซ่อมอคอสู้มีเคนสุดสารคุ้มหญ้าในไฮอ้อยจากบริษัทที่เจซี่เคมีจำกัดตราพระอาทิตย์
โอ้
อารมณ์ดีจริงนะลุง
โอ้ยก็สมคเขาคืนความสุขมาให้ข้าก็เลยอารมณ์ดีไง
ฮะใครอะลุง
สมคก็ซูมิเคนชุดสารคุมหญ้าในไร่อ้อยเป็นสารใหม่ทะเบียนใหม่จากญี่ปุ่นฉีดพ่นได้ทั้งอ้อยปลูกใหม่อ้อยตอจะดินเปียกดินแห้งฉีดได้ไม่ต้องรอฝนคุมวัชพืชได้ทั้งใบแคบใบกว้างนานกว่า3 เดือน
ชาวไร่อ้อยก็เลยมีความสุขใช่ไหมลุง
ใช่แล้วสมคซูมิเคนชุดสารคุมหญ้าในไร่อ้อยจากบริษัท TJC เคมีจำกัดตราพระอาทิตย์
เพียงรุ้งทอสายประกายแสง แสงแห่งความรักสมัครสมานพระบารมีศรีกษัตริย์ชัชวาล ใช้ส่องทางเกษตรไทยเรื่องไพบูลย์ ชุมนุมสหกรณ์การเกษตร ทั่วประเทศเทิดไทยจอมไอศูนย์จริยธรรมมโนธรรมเจิดจำรูน อนุกูลการเกษตรทุกเขตทางน้อมนำความพอเพียงเรียงประยุกต์ บำรุงสุขสู่ถิ่นแผ่นดินสยามชสทก่อกิจวิสิตงาม เชิดชูนามเกษตรกรขจรไกล ตะวันส่องสาดแสงอันแรงกล้า ยังด้อยกว่าแสงงามความโปร่งใส เงินเพื่อชาติงานเพื่อชนผลกำไร กลับคืนให้เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน น้อมนำความพอเพียงเรียงประยุกต์ บำรุงสุขสู่ถิ่นแผ่นดินสยามชสทก่อกิจวิสิตงาม เชิดชูนามเกษตรกรขจรไกล ตะวันส่องสาดแสงอันแรงกล้า ยังด้อยกว่าแสงงามความโปร่งใส เงินเพื่อชาติงานเพื่อชนผลกำไร กลับคืนให้เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน
ชาวสวนชาวนาชาวไร่ ถูกใจปุ๋ยเรือใบไข่มุก ทั่วไทยใช้แล้วมีความสุข ปุ๋ยไข่มุกกระสอบขาวลายคา
จารย์ครับปุ๋ยอะไรใส่ทุเรียน แล้วเนื้อเนียนแน่นสีเหลืองเข้ม
ใช้ปุ๋ยสูตร 12 12 17 ไข่มุกเอสตราเรือใบไข่มุก
แล้วปุ๋ยอะไรใส่มังคุดให้รสหวาน
ใช้ปุ๋ยสูตร 12 12 17 ไข่มุกเอสตราเรือใบไข่มุก
และปุ๋ยอะไรให้เงาะเนื้อหวานกรอบ
ตอบตอบตอบใช้ปุ๋ยสูตร 12 12 17 ไข่มุกเอสตราเรือใบไข่มุก ไม่ว่าทุเรียนเงาะมังคุดลำไยก็ใช้สูตร 12 12 17 ปุ๋ยไข่มุกเอสตราเรือใบไข่มุก
จารย์ครับปุ๋ยอะไรใส่ทุเรียน แล้วเนื้อเนียนแน่นสีเหลืองเข้ม
ใช้ปุ๋ยสูตร 12 12 17 ไข่มุกเอสตราเรือใบไข่มุก
และปุ๋ยอะไรให้เงาะเนื้อหวานกรอบ
ตอบตอบตอบใช้ปุ๋ยสูตร 12 12 17 ไม่ว่าทุเรียนเงาะมังคุดลำไยก็ใช้สูตร 12 12 17 ปุ๋ยไข่มุกเอสตราเรือใบไข่มุก
โอ้โห ลุงกบได้ข่าวว่าเพิ่งตัดทุเรียนไปเมื่อเร็วๆนี้เองทำไมสวนทุเรียนของลุงถึงต้นยังสมบูรณ์ใบเขียวเข้มหนามันดีจังอะ
<laughs> ลุงจะบอกให้ลุงนะใช้แต่ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกเม็ดสีเหลือง
แล้วลุงใช้ยังไงมั่งล่ะครับ
นี่ฟังนะใช้ปุ๋ยไข่มุกสูตร 17 17 17 ต้องเม็ดสีเหลืองด้วยนะเพื่อบำรุงต้นทุเรียน
แล้วช่วงทำดอกล่ะลุงใช้สูตรไหนครับ
ใช้สูตร 8 24 24 ใช้แล้วดอกสมบูรณ์ทุเรียนติดลูกดีช่วงลูกเล็กก็ใช้สูตร 15 5 25 สูตรนี้นะช่วยทุเรียนขยายลูกดีเนื้อแน่นภูเต็มแล้วพอผลแก่ก็ใช้สูตร 13 13 21 ใส่สลับกับสูตร 12 12 17 ลูกค้าเขาก็ติดใจทุเรียนสวนลุงใส่ปุ๋ยทุเรียนครั้งใดนึกถึงปุ๋ยไข่มุกโนวาเม็ดสีเหลืองตราเรือใบไข่มุก
ชาวสวนชาวนาชาวไร่ถูกใจปุ๋ยเรือใบไข่มุก ทั่วไทยใช้แล้วมีความสุข ปุ๋ยไข่มุกกระสอบขาวลายคา
อาจารย์ครับปุ๋ยอะไรใส่ทุเรียน แล้วเนื้อเนียนแน่นสีเหลืองเข้ม
ใช้ปุ๋ยสูตร 12 12 17 ไข่มุกเอสตราเรือใบไข่มุก
แล้วปุ๋ยอะไรใส่มังคุดให้รสหวาน
ใช้ปุ๋ยสูตร 12 12 17 ไข่มุกเอสตราเรือใบไข่มุก
และปุ๋ยอะไรให้ลำไยมีผิวสวย หนักดีด้วยใส่ปุ๋ยอะไรครับ
ใช้ปุ๋ยสูตร 12 12 17 ไข่มุกเอสตราเรือใบไข่มุก
และปุ๋ยอะไรให้เงาะเนื้อหวานกรอบ
ตอบตอบตอบใช้ปุ๋ยสูตร 12 12 17 ไข่มุกเอสตราเรือใบไข่มุก ไม่ว่าทุเรียนเงาะมังคุดลำไยก็ใช้สูตร 12 12 17 ปุ๋ยไข่มุกเอสตราเรือใบไข่มุกสุดยอดปุ๋ยซัลเฟตุแท้
ปุ๋ยไข่ม กที่ถูกใจ
100% ปราศจากคลอไรด์มีทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นต่อพืช
เชื่อเอกชัยรวยกันให้เต็ม ไทย จำไว้ให้ดีตราเรือใบไข่มุก
สวัสดีครับท่านพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังที่เคารพ เราก็พบกันอีกเช่นเคยครับในรายการ เกษตรภาคค่ำซึ่งบริษัทไฮโดรไทยเรือใบไข่มุกเป็นผู้จัดเสนอ ทางสถานีวิทยุมก.บางเขนแห่งนี้ครับและสำหรับผมผู้ดำเนินรายการสว่าง เฉลิมครับพันครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับเดือนตุลาคม 2567 ก็ขอท่านผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่โชคดีนะครับวันนี้ เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสฟังการสัมภาษณ์ เป็นการฝึกนิสิตที่มก.กำแพงแสนนะในฐานะที่ผมเคยสอนในวิชาผลิตรายการวิทยุ ก็มีความรู้สึกว่านิสิตที่มาฝึกงานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่คล่องตัวมากเลยทีเดียวเก่งต้องขอชมว่าเก่งนะฮะเป็นการสัมภาษณ์เรื่องราวที่เกี่ยวทางภาคเหนือของประเทศไทยซึ่งนั่นแหละครับในการประกอบการสัมภาษณ์นะฮะก็เป็นอรรถรสที่ฟังสนุกนะฮะแล้วก็ได้ประโยชน์ นะครับก็ต้องขอชมเชยนะครับว่านิสิตที่มาฝึกงานนั้น คือนิสิตที่มาฝึกงานไม่ได้เรียนกับผมนะครับ นะเขา มีอาจารย์สอนต่างหากก็เรียกว่าฟังแล้วสนุกนะถูกต้องตามที่นะเคยสอนมานะฮะครับครับเอาละครับก็เป็นนั้นว่านิสิตฝึกงานเนี่ยไปฝึกกันจริงๆเลยทีเดียวมีเสียงผู้หญิงมีเสียงผู้ชายนะที่จะจัดนำมาจัดรายการอีกทีหนึ่งนะทีนี้เนื้อหาของการสัมภาษณ์ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเกษตรทางภาคของประเทศไทยชัยยามอบหมายกรมให้กับกรมฝนหลวงเติมน้ำในเขื่อนรองรับภาวะเอลนิโยครับสำหรับครับในระหว่างนี้นะครับก็ฝนตกทุกวันนะครับในแต่ละภาคนี่ตกไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเหมือนกันหมดเลยไม่เหมือนแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าตกนะตกมากตกน้อยอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็น้ำในเขื่อนครับก็คงจะพร่องไปไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในเขื่อนนะที่เรียนให้พี่น้องเกษตรกรได้ทราบนี้นะครับเป็นเขื่อนรับภาวะเอลนิโยครับคือมีเอลนิโยมีนะรับฝนนะเตรียมกักตุนเอาไว้นะครับเพราะว่าหมดจากฝนแล้วก็จะเข้า ฤดูแล้งนะซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเราไม่เตรียมน้ำถึงช่วงฤดูแล้งจริงๆเกิดฝนไม่ตกก็จะเกิดภาวะฝนแล้งที่เรากลัวกันมากเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นการเตรียมนะเพื่อรอรับน้ำนะครับใน ภาวะเอลนีโญนี่ครับก็จำเป็นครับจำเป็นแล้วก็ มีประโยชน์มากเลยทีเดียววันนี้ก็คงจะมีเรื่องราวต่อมีอะไรต่อมีอะไรนะครับที่จะนำมาคุยกับบรรดาพี่น้องเกษตรกรนะครับ ใน ช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงของเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับก็มีฝนค่อนข้างจะมากและต่อไปนี้นะครับอาจจะมีฝนนะครับอาจจะมีฝนครับมากกว่าเดิมนะตามที่ หน่วยงานของกรมพยากรณ์ นะครับได้ให้คำพยากรณ์เอาไว้นะสำหรับในเดือนตุลาคมนะครับจะมีวันหยุดนะหยุดยาวปีใหม่ 4 วันตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 2500 ถึง 67 และเรื่องที่มีความสำคัญมากเรื่องหนึ่งที่ประชาชนรอคอย รับแจกเงินนะซึ่งเลื่อนมาหลายครั้งแล้วนะครับก็ไม่ แต่หาข้อสรุปไม่ได้ว่าทำไมยังถึงเลื่อนแต่ก็เดาๆนะครับว่า เงินไม่พอเงินไม่มีก็ต้องเลื่อนการแจกเงินจนกว่าจะพร้อมนะครับทีนี้ในการแจกเงินนี้ก็มีพวกสสด้วยการตั้งกระทู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาแจกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะต้องไปกู้เงินที่ไหนมาแจกนะฮะก็ ยังดีนะครับคือเรามีแหล่งกู้เงินและสามารถที่จะกู้เงินจากแหล่งที่เราต้องการได้นับว่านะฮะเรายังมีความเชื่อถือนะครับที่แหล่งที่จะให้กู้เงินเขายังเชื่อในเครดิตนะของเรานั่นเองนะ ในเรื่องของการกู้เงินเนี่ยครับก็เป็นที่ทราบกันนะครับว่าประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ยังอยู่ในฐานะที่ยากจนนะก็ต้องช่วยกันไปนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแจกเงินเนี่ยนะครับก็เท่ากับเป็นการแจกนะครับเงินในการที่จะนำไปใช้หมุนเวียนนะภาวะเศรษฐกิจหรือสงเคราะห์คนยากจนอันนี้ครับด้วยเหตุนี้จึงไม่สามารถที่จะตอบรัฐบาลนะ คือคำถามที่ว่าเอาเงินมาจากไหนครับก็คงจะ แหล่งเงินกู้ทั่วๆไปแล้วครับนะอันนี้ ผมอดไม่ได้ที่จะ เพราะที่รู้มากนะว่าเป็นอย่างนั้นนะแหล่งเงินกู้ทั้งหลายที่เคยกู้นะเข้าใจว่าถ้าเผื่อรัฐบาลถ้าเผื่อว่ารัฐบาลพร้อมเมื่อไหร่หมายความว่ามีเงินจะนำมาแจกนะครับพร้อมเมื่อไหร่ก็คงจะแจกทีนี้ก็เป็นที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับว่าเงินจำนวนมากเนี่ยครับที่จะต้องแจกเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับว่าเมื่อแจกไปแล้ว เมื่อกู้เงินมาแล้วจะเพียงพอแค่ไหนอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามนะครับรัฐบาลก็คงจะต้องหาเงินมาจนได้ละนะครับว่ากันอย่างนั้นแต่ไม่งั้นคงไม่ กล้าที่จะประกาศแจกแก่พี่น้องเกษตรกร เป็นแน่แท้เลยทีเดียว ได้เคย เล่าให้กับท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับว่าคุณภาพของผลไม้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับแร่ธาตุต่างๆนะครับอย่างเช่นในพื้นที่บางแห่งครับมีแร่ธาตุบางชนิดอย่างทุเรียนหรือมะม่วงนะครับที่มีแร่ธาตุเกี่ยวกับกำมะถันนะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้รสชาติของทุเรียนนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการออกเร็วกว่าและมีรสชาติที่ดีนะอย่างทุเรียนทางภาคประเทศไทยซึ่งเดิมทีเดียวเนี่ยเราคิดว่าไม่สามารถจะปลูกได้หมายความว่าทุเรียนทางภาคเหนือแต่ก็ปรากฏว่าในปีนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรที่นำไปปลูกกลับปรากฏว่าตกผลเร็วกว่าทางภาคกลางเพราะฉะนั้นในเรื่องของธาตุอาหารพืชนะต่อเมื่อต่อสภาพของดินนะฮะมันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าศึกษาไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับว่าบรรดาธาตุอาหารอย่างเช่นกำมะถันดินที่ในอดีตนะครับเป็นล้านปีเลยทีเดียวนะ มีการ สะสมธาตุกำมะถันเป็นอย่างมากครับโอกาสที่จะทำให้รสชาติของทุเรียนนะครับอย่างเช่นในบางจังหวัดนะศรีสะเกษอย่างเงี้ยอย่างจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่รสชาติของผลไม้จะเป็นทุเรียนและจะเป็นผลไม้ประเภทอื่นก็ตามนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ารสชาติจะดีมากฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยนะครับ ที่เรานำมาจัดทำรายการทำให้หลายท่านความสงสัยว่าเอ๊ะไม่ตรงกับที่พูดเนี่ยนะซึ่งก็แล้วแต่พืชแล้วแต่สภาพของที่ดินส้มเขียวหวานเนี่ยนะครับในที่บางแห่งนะครับรสชาติอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ในที่บางแห่งอาจจะมีรสเปรี้ยวนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าผู้พูดคือผู้พูดก็ไม่ได้ตั้งใจคล้ายๆกับโกหกครับผมเคยเจอมาแล้วนะ ก็อยากจะขอเรียนว่ามันขึ้นอยู่กับดินครับก็มีเรื่องที่เล่ากันนะครับว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศยักษ์ใหญ่มีความสงสัยว่าส้มที่บางมดนะ รสชาติทำไมถึงดีกว่าส้มชนิดเดียวกันแต่ปลูกในที่ต่างๆทั่วโลกนะครับรสชาติสู้ที่บางมดไม่ได้เลยถึงแม้ว่าจะขุดเอาดินที่บางมดไปที่อเมริกาไปปลูกมันก็ไม่เหมือนกับส้มบางมดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของที่ดินฉะนั้นถ้าจะพูดไปแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ตอบยากนะครับมันขึ้นกับสภาพของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดินอีกด้วยครับก็เคยนำเอามาเล่าให้บรรดาบ้านได้ทราบ ถ้าอย่างนั้นก็พอที่จะสรุปได้ว่าสภาพของสิ่งแวดล้อมเนี่ยสำคัญมากๆเลยทีเดียวในช่วงประมาณ เกือบ 20 ปีที่ผ่านมานะครับผมได้นำเอาเรื่องของมะขามหวานมาเรียนให้บรรดาท่านฟังทางบ้านได้ทราบนะครับก็มีพี่น้องเกษตรกรท่านหนึ่งมีความสงสัยว่ามะขามหวานที่ปลูกในช่วง ฤดูฝนครับทำไมบางที่ไม่หวานเท่าที่เป็นเพราะอะไรซึ่งผมเองก็ตอนนั้นไม่ทราบจริงๆว่าเป็นเพราะอะไรแต่มาทราบตอนที่มีท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ดร.บรรเจิดคติการศาสตราจารย์ดร.บรรเจิดคติการท่านก็มาตอบว่าน้ำฝนเนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้มะขามหวานคือมันไม่ได้เปรี้ยวที่เปลี่ยนตัวเปลี่ยนไปเลยไม่ใช่กันนะครับก็เปรี้ยวเปรี้ยวเพิ่มขึ้นแต่ไม่ถึงขนาดเปรี้ยวจัดแต่นี่ก็บอกว่าอิทธิพลของฝนที่ตกมันช่วยทำให้รสชาติของเปลี่ยนรสชาติของมะขามหวานเปลี่ยนไปแต่ก็ไม่ถึงขนาดหวานเป็นเปรี้ยวเลยไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นในบางครั้งนะครับผู้พูดไม่มีเจตนาที่จะโกหกนะแต่ว่าอาจจะรู้ไม่ลึกซึ้ง ขอได้โปรดได้ทราบนะครับว่าน้ำก็มีอิทธิพลในการเปลี่ยนรสชาติในขณะที่เป็นฤดูกาลอีกด้วยนะครับผมเองก็เคยมีประสบการณ์นะครับในเรื่องนี้ครับความว่าหลายท่านสงสัยว่าทำไมผมถึงพูดไม่จริงซึ่งตอนนั้นก็ไม่ทราบว่าจะหาเหตุผลมาตอบอย่างไรจนกระทั่งวันหนึ่งศาสตราจารย์ดร.บรรเจิดคติการท่านทราบในเรื่องนี้ท่านก็เลยมาช่วยผมนะครับบอกว่าเป็นเพราะอิทธิพลของน้ำฝนนะทำให้รสชาติเปลี่ยนไปครับก็เป็นนั้นว่า เจตนาจริงๆแล้วไม่ได้โกหกครับแต่ว่าบางทีถึงแม้ว่านะครับ ทางผู้ตอบนั้นเข้าใจไม่เข้าใจนะอย่างที่เล่าให้บรรดาพี่น้องเกษตรกรได้ฟังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรสชาติอะไรต่างๆนะครับก็อยากจะให้บรรดาทางฝั่งทางบ้านได้เข้าใจนะครับว่ามัน ไม่สู้ที่จะคงเส้นคงวาขึ้นอยู่กับสภาพของสิ่งแวดล้อมน้ำมากไปนะก็ทำให้รสชาติเปลี่ยนไปครับได้ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะอีกเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับในบรรดา ผลไม้ทั้งหลายนะครับ อย่างเช่นอะโวคาโด ระยะแรกของการเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรปลูกก็ปรากฏว่าบางท่านไม่กล้าเพราะเกรงว่าปลูกแล้วจะขายไม่ได้แต่บางท่านเป็นผู้ที่เรียกว่ากล้าที่จะเสี่ยงก็ปรากฏว่าผลจากการปลูกในระยะ3 ปีที่ผ่านมาผู้ที่กล้าที่จะเสี่ยงครับก็ได้ประโยชน์จากการกล้าที่จะเสี่ยงหมายความว่านะครับมีกำไรและก็มีกำไรอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ามากนะจึงเป็นบทเรียนนะเป็นอย่างดีที่ว่าบางครั้งครับในเรื่องของพืชเนี่ยถ้าเรากล้าเสี่ยงนะมันก็กล้าได้เหมือนกันครับก็เป็นอันว่าอยู่กับโชคนะอยู่กับ การที่ไม่กลัวอะไรทำนองนี้ครับเรายังจะมีพวกพืชต่างๆจากสายพันธุ์จากต่างประเทศนะอย่างเช่นนะเดี๋ยวมีอะไรอีกนะมะเดื่อเต่ามะเดื่อสายพันธุ์ต่างประเทศนะก็เป็นสายพันธุ์ที่มีรสชาติดีนะทำนองนี้นะครับฉะนั้นผมคิดว่าในสวนของพี่น้องเกษตรกรนะครับควรที่จะแบ่งบางแปลงเป็นแปลง ทดลองเปรียบเทียบนะครับแล้วก็ สามารถที่จะขยายพันธุ์ตามที่เราต้องการถ้าเผื่อว่ามันเกิดดีนะเราก็จะมีสายพันธุ์โดยที่ไม่ต้องซื้อนะครับและสำหรับนะอย่างเช่นอย่างอะโวคาโดนี่ก็ปรากฏว่าคนที่กล้าที่จะเสี่ยงนะครับทำรายได้เป็นล้านนะเป็นล้านบาทเลยครับแต่แล้วคนที่ไม่กล้าที่จะเสี่ยงคนนึกเสียดายว่าโอ้โหดูนี้เราก็ทำ